อ่าครับก็มาแสดงความยินดีด้วยนะครับก็หลังหวยออกนะครับเรามาดูนะครับเรามาดูนะครับ ก็รู้สึกยินดีนะครับกับสมาชิกนะครับก็หลังจากที่ ชุดนี้นะครับในวันที่หนึ่งกันยายนนะครับก็หลังจากที่ผมได้จับชุดให้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชุดไหนเข้าบ้างนะครับ สำหรับเลขสองตัวนะครับเลขสองตัวนะครับอีกแล้วครับ แปดเก้าเก้าแปดนะครับหนึ่งกันยายนนะครับ เป็นนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับสำหรับเลขชุดสองตัวนะครับ ก็รู้สึกยินดีนะครับกับสมาชิกด้วยนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ มาอีกแล้วครับเป็นชุดที่สองนะครับ สำหรับชุดที่สองนี้นะครับก็ มาอีกแล้วครับ เป็นเลขติดบนนะครับเทียบชนสองสูตรนะครับเลขติดบนเทียบชนสองสูตรนะครับ เลขติดบนเทียบชนสองสูตรนะครับนี่ไงครับมาอีกแล้วนะครับ อัดเก้านะครับเก้าหกหนึ่งติดมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับสำหรับเลขวิ่งบนเก้าหน้าเก้าหลังนะครับเป็นชุดที่สองนะครับก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับสายวิ่งนะครับ ทีนี้มาดูชุดปักหลักร้อยบน นะครับเทียบชนสองสูตรนะครับปักหลักร้อยบนนะครับ เรามาดูตัวนี้ นะครับ เราไปเข้าที่ สูตรที่หนึ่งนะครับนี่ก็คือหลักร้อยนะครับเราไปเข้าที่สูตรที่หนึ่งนะครับก็เข้าไปหนึ่งสูตรนะครับ ถัดมานะครับถัดมาเลยนะครับเลขวิ่งตัวเดียวอีกแล้วครับทำงานอีกแล้วนะครับ เลขวิ่งนะครับบนล่าง นะครับตัวเดียวนะครับก็ สำหรับสายวิ่งได้เฮกันอีกแล้วนะครับได้เฮกันอีกแล้วนะครับ เลขวิ่งบนล่างตัวเดียวนะครับออกเก้าแปดนะครับ ออกเก้าแปดอีกแล้วครับเข้าล่างตรงๆอีกแล้วครับตัวเดียวยินดีด้วยนะครับเป็นสูตรที่สามที่สี่แล้วนะครับ ทีนี้มาดู ชุดถัดมานะครับชุดถัดมา ชุดถัดมาเป็นชุดสรุปปักหลักหน่วย สิบนะครับของชุดล่าง นะครับทีนี้เราไปได้เก้านะครับท่านผู้ชม นะครับปักหลักหน่วยนะครับนี่ครับเราเข้าที่เลขแปดเป็นสูตรที่หนึ่งนั่นเองนะครับได้แปดกับเก้า นะครับ อันนี้ถัดมาเลยนะครับวิ่งบนตัวเดียวนะครับวิ่งบนตัวเดียว วิ่งบนตัวเดียวนะครับสามสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งหลุดนะครับ นี่ครับสูตรที่สองมาแล้วครับหนึ่งกันยานะครับ หนึ่งกันยายนออกเก้าเก้าเจ็ดนะครับเข้าไปหนึ่งสูตรแล้วนะครับ เลขวิ่งบนตัวเดียว นะครับ นี่ครับฟันที่เก้าอีกแล้วครับงวดก่อนได้ชนที่เลขหนึ่งนะครับก็ออกแปดหนึ่งหนึ่งงวดนี้ไปชนที่เลขเก้ากับหนึ่งนะครับ ผลรางวัลนะครับเก้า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  เก้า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 เจ็ดนะครับเก้าเก้าเก้าเจ็ดเก้านี่แหละครับก็เข้าไปอีกแล้วครับเป็นเลขวิ่งนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ ถัดมาเลยนะครับ ปักหลักสิบล่างนะครับชุดปักหลักสิบล่างนะครับชุดนี้นะครับหนึ่งกันยายน นะครับออกอะไรเอ่ยออกเก้าแปดแปดเก้านะครับ อีกแล้วครับเข้าอีกแล้วยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับออกเก้าแปด นะครับ ข้อยินดีด้วยอีกแล้วครับอีกหนึ่งชุดนะครับไปอีกหนึ่งชุด ถัดมานะครับ ปักหลักหน่วยบนนะครับหน่วยสิบนะครับพร้อมจับคู่ให้นะครับก็มันไปชนที่แปดเก้านะครับไป ออกล่างนะครับชุดนี้น่าผมนะจะให้บอกอ่าน่าจะบอกอ่าในชุดหาจับจ่ายลอตเตอรี่ไว้ก่อนเลยนะครับหาจับจ่ายลอตเตอรี่นะครับสุดท้ายนี้ นะครับก็ยินดีด้วยนะครับยินดีกับสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับในชุดสองตัวบนสองตัวล่าง นะครับติดตามต่อกันแน่นอนนะครับในงวดหน้านะครับเดี๋ยวผมจะ ลงให้นะครับในงวดหน้า นะครับเดี๋ยวผมจะลงให้แน่นอนนะครับในงวดวันสิบหกกันยายน นะครับสิบหกกันยายนนะครับชุดสามตัวนะครับอีกนิดเดียวนะครับอีกนิดเดียวเราก็จะได้แล้วนะครับ อีกนิดเดียวเราก็จะได้แล้วนะครับ จะประเดิมด้วยเลขวิ่งนะครับจะประเดิมด้วยเลขวิ่งตัวเดียว นะครับจะประเดิมด้วยเลขวิ่งตัวเดียวนะครับในงวดสิบหกกันยายนติดตามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้ นะครับงวดนี้ก็แปดตัวเดียวนะครับตัวเดียวเดี๋ยวผมจะจัดให้เลยเลขวิ่งบนล่างนะครับในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ยินดีกับสมาชิกด้วยนะครับที่ติดตามช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับ หวยมีเข้ามีหลุดนะครับวันนี้ก็ทำให้สมาชิกบางท่านก็ในกลุ่มเฟซไม่ว่าจะเป็นทางกลุ่มเฟซนะครับหลายๆกลุ่มที่ติดตาม นะครับเลขเด็ดแอดเปิลนะครับก็ รู้สึกยินดีด้วยนะครับนี่ครับสำหรับชุดสามตัวบนนะครับก็ เข้าเต็มอีกแล้วครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับในชุดสรุปเราทำงานอีกแล้วครับ ตัวเดียวนะครับ นี่ครับสามตัวบนพลาดไปแต้มเดียวนะครับพลาดแค่ เสียดายนะครับเสียดายจริงๆ นะครับก็ ไม่เป็นไรครับงวดหน้านะครับวันนี้เราได้สองตัวบนและสองตัวล่างและเลขวิ่งนะครับสุดยอดไปแล้วครับในชุดปักหลักสิบหน่วยก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับไล่ดูคลิปได้เลยนะครับ ก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ